สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้ผมมา รีวิวกิจกรรมที่จะมีต่อไป 2 สัปดาห์ ดูกันนะครับ เป็นกิจกรรมแข่งขันลงทุนนั่นInvestment Peak <laughs> ตั้งแต่วัน ที่ 1 เมษายนจนถึงวันที่ 14 เมษายนนะครับ เมื่อเราลงทุนกันแล้วแข่งขันกันลงทุน เราก็จะ ไต่แรงกันนะครับไต่อันดับกัน จำนวนเงินลงทุน1 ล้านก็จะได้ 1 ล้าน 4 ล้าน 7 ล้าน 10 ล้าน 20 ล้าน 30 ล้าน 40 ล้าน 50 ล้าน 60 ล้าน 70 ล้าน 80 ล้าน 90 ล้าน 100 ล้าน 120 140 150 180 200 ล้าน 250 300 ล้าน 350 400 ล้าน 450 สุดท้าย 500 ล้านนะครับ ลงทุนในเมือง ก็ได้ของตามนี้ ไล่มาตั้งแต่อะไรเนี่ยดูเอาไล่นี่ผมไล่จำนวนเงินก่อน มาดูของรางวัลกัน ของรางวัลก็คือ อุปกรณ์ ใช้ต่อเรือนะครับระดับ 1 ถึง 14แล้วก็มี Low Adventure Appointment เป็นตัวอัปเกรดตัวละครนะครับ แบบระดับโลก่อน ด้านการผจญภัยด้านค้าขายด้านการต่อสู้ให้มา 80 ชิ้น 80 ชิ้น 80 ชิ้นนี้ของ ที่เราไปสำรวจแล้วก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ พอหลังจากนั้นก็จะให้เป็น อุปกรณ์ต่อเรือระดับ 1 ถึง 15แล้วก็ Intermediate ก็เป็นระดับ สูงขึ้นมานะครับอุปกรณ์ ไอเทมใช้อัปเกรดตัวละครเราของลูกเรือ หลังจากนั้นก็จะมีอุปกรณ์ต่อเรือระดับ 1 ถึง 16 ขึ้นมาให้อีก แล้วก็มา Intermediate Scouting Menu มีให้ ไอเทมอัปเกรดตัวละครลูกเรือนะครับ เพิ่มขึ้นมา สุดท้ายก็จะมีเป็น อุปกรณ์ต่อเรือระดับ 1 ถึง 17 นะครับ แล้วก็มี High Appointment ก็เป็นระดับสูง ไอเทม อัปเกรดตัวละคร แล้วก็มี <laughs> ยังไม่นี่สุดท้ายจริงๆอุปกรณ์ต่อเรือระดับ 1 ถึง 19พูดผิดนะครับถึง 18 19 <laughs> ยังไม่มี <laughs> อยากได้อยู่ ยังหวงอยู่เกมเขาหวงอยู่ไม่ให้ อุปกรณ์ต่อเรือระดับ 19 แค่ระดับ 18 นะครับ วันสุดท้ายก็จะให้ ไอเทมไว้ผสมของ Crown Minister นะครับ ranking ถ้าใครทำได้อันดับหนึ่งก็ได้เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญบรอนซ์นะครับ แล้วก็แข่งขันกัน ก็จะให้ Crown Minister ด้วยนะอันดับหนึ่งได้3ชิ้นได้2ชิ้นได้1ชิ้น เฉพาะอันดับ1อันดับ2อันดับ3ได้ Crown Minister นะครับ แล้วก็ได้เป็น สมอเรือนะ สมอเรือมาให้แบบพิเศษ คุณภาพก็ลดลงตามลำดับนะครับ ถ้าต่ำกว่าอันดับ เป็นอันดับ 40% 50% 70% 100% ไม่ได้สมอเรือนะครับ ต้องเป็น 30% ขึ้นไปถึงจะได้ สมอเรือ โปรดทราบ ของรางวัลนี้ให้แล้วไม่ สามารถคืนได้ <laughs> อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ขอบคุณครับนี่เกมเขาบอก ไปแข่งกันลงทุนในเมืองนะ ต้องรีบสะสมเงินกันแล้วนะครับ แล้วก็ไปลงทุนในเมืองรับของกิจกรรม โอเคครับก็บอกกล่าวกันไว้นะครับตอนนี้ก็ ผู้เล่นผู้ชมถ้า มีโอกาสก็ต้องรีบตุนเงินเอาไว้นะอย่าไม่ได้ไปลงทุนกันในเมืองสนุกสนานกันใหญ่เลย แล้วตอนนี้เขาก็ให้ไอเทม ลงทุนระยะไกลด้วย ไม่ต้องเดินเรือไปไกลๆแต่ว่าต้องไปเปย์เอาไอเทมตัวนั้นไปใช้ สามารถลงทุน ระยะไกลได้เลย ขอบคุณผู้ชม ที่ติดตามรับชมนะครับมีโอกาสผมก็จะมารีวิวเพิ่มเติมอีกครั้งนะ